ให้เบิ่งสติกเกอร์มันติดหน้าผาก
สบายดีพี่น้อง
สบายดี ถูย่าก่อน ถูย่า เอาขนม ถูย่าดู
ถูย่า
ถูย่าดู
ตัวป่วนพี่น้องเอ้ย เปิดมาก็เห็นตัวป่วนโลด
โยดู สบายดีพี่น้อง เออ บักหำก็สบายดีคือกัน
สบายดี นั่งลงบัดนี้ นั่งลงบัดนี้ นั่งลง สบายดี เฮ้อ อยู่นี่แหละ มึงแล้วแหละ
โอ้ย กินหมากแต่อุ้มบ่จัก
หำอยากกินหมากสาลี่บ่
กำลังสิห่อข้าวพี่น้องเอ้ย
โอ้ย กระตุก
ห่อข้าว
เอาใหม่ ผ่าหมากแอปเปิ้ลซะก่อน จักเปียงเลย สอง สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้ย แปด แปด เก้า 10 10 เออ บักหำกะนับเป็น จิบ หำสิซีมบ่ หนึ่ง
ยังสาม ยังอีกอย่างหนึ่ง
เอาตัวพี่ แน่ กัดเลย
ปาดมือน้อง
หวานหวาน หวานเพิ่นน่ะ
คนกินก่อนผีพี่น้องเอ้ย
มาสิปาดให้หมากเชอรี่นะ ย่ออยู่
บ่อยากได้นี่
ป้ากระดอกกระเดี่ย กระดอกกระเดี่ยว่าใหญ่ โป่งไปเลย เอา
ใส่อัน
เอาลูกตอน ใหญ่โพด
มีลูกต่อลูก
ห่อข้าวสลาก
ห่อข้าวพี่น้องเอ้ย ห่อข้าวให้
อ้าว ไปยังไง
ปู่ย่าตายายกิน
ผู้ที่ลับล่วงไปแล้ว
ล่วงลับ
ขออภัยหลายๆ พี่น้อง ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว บ่แม่น
ลับล่วง
เขาบอกได้ก็
ลับล่วงไปแล้ว
ผู้ที่ล่วงลับบอกกับบอกได้นะ บอกปีนท้อง
อ๋อ ไปนำกินไปนำ
กินไปดูแม่ แซ่บดูหมามุสลิม
ห่อทั้งกินได้
ห่อ
ผู้ที่ลับล่วงไปแล้วพี่น้องเอ้ย
กินแหน่ทานนำ ได้บุญนำกันบ่
ผู้ลับล่วงไปแล้วบ่ หวาน
เอาเกี่ยง
ปาดแม่มืออื่นน่ะ
มันหมากกล้วยนี่
เอาหำจะเหยียบไหมลูกหลา
อย่า
นั่น นั่น นั่น
มือชื่อ
โอ้ย ตัวป่วนคักพี่น้องเอ้ย
แล้วเมือบ้านได้อาทิตย์หนึ่ง มาสบายดีพี่น้องเอ้ย ถูหญ้าดู ถูหญ้า อย่ามาจับ
ถูหญ้าดูลูก ถูหญ้า
ถูหญ้าดู
ถูหญ้า
กินขนมไหม ถู ถูดู ลงวัดกะวัดจนสิแตก
อ่ะลูกเอา เอาให้อีหลีเพิ่นบ่เอา
หนึ่ง สี่ นับนี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด ปากมันยังใหญ่ แปด เก้า 10 เก่ง ตบมือ ตบมือ ห้ามนับฮอด 10 ให้ปาดอีก เอาเลย ให้ปาดแบบบ่อยู่ ถูหญ้ากินขนมพอบ่ถูก กินบ่หมากมังคุดนี่ เคยกินบ่ เคยกินอยู่มังคุด เอาอีแม่มันเอาไปกินแล้วมังอือ
กะปาดไหม ยัง
อย่าคายใส่
ตัวป่วน
เอ้า มันติดปากบ่บัดนี้ เอ้า
เออ คือปอกบ่ได้บ่ แม่
เอาไว้ก็เอามีดน่ะปาดกาบมันน่ะ
แข็งเกิน บ่ มันบ่ได้ยากปาดหมากอันนี้น่ะ มันบีบมันก็น่วมวึบโลด คือหน่วยนี่น่ะ สิไปยากเนี่ย สิไปยากผ่าพัน
ห่อข้าวห่อน้ำพี่น้อง
อันนี้นะ
ดา
ขี้ร้ายทางนอก ทางในผัดงามเนาะ มังคุด เบิ่งนี่บ่ได้เป็นตากินสีเพิ่นกะ แต่เก่ามันคือบีวึบโลดอันนี้ เสื้ออย่ามาจับ ยังว่ามันเปื้อนเบิดเลยนี่
ผ่า
ผ่าจังผ่าดอก
กินบ่หมากมังคุดนี่ เบิ่ง
บ่อยากผ่า
เอาหมากอึนี่ เนี่ย
ร้องเพลง
ร้องเพลงดู ร้องเพลงดู
ร้องเพลง
เอาเต้นดู เด้งดู เด้งดู เอ้า เด้ง อีหยัง
เต้นยกมือ เออ ฟ้อน เออ
ฟ้อนให้อ้ายโจ้เบิ่งดู อ้ายโจ้สิเอาเงินให้
ฟ้อนให้โจ้เบิ่งดู
อ้ายโจ้สิเอาขนมให้ได้นะ
ไว้ ฟ้อน
ฟ้อนให้โจ้เบิ่งดู
ฟ้อนไว้
ทั้งยิ้ม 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 ทั้งฟ้อน
ทั้งยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ยิ้มหวานดู บ๊ายบาย จุบละ บ๊ายบายดู จุบละ โอ้ย เอาจุบหน้ามันคือจิ้มขี้แขวนะ
ยิ้มหวานลูก
ขัดแข้วแล้วบาดนี้
อย่าจกปาก อย่าดื้อ ดื้อขนาด ดื้อกะด้อ เอาห่อเลยสิ ใส่แล้วหมากอึ
อยากแกะขนมมาทันละครบ
เอาละ
ไปสิครบ 10 ห่อ
เดือน 9 ก็เก้าห่อ เออ บ่แม่น เออ ก็แม่นแหละ เดือน 9 ก็เก้าห่อ เดือน 10 ก็ 10 ห่อ
ข้าวสาร 10 ห่อ
มันเม็ดหยังเดี๋ยวนี้บ่ ถูหญ้าดู ถูหญ้า ถูหญ้าดู คันเอื้อยบ่ทาสิเล็บให้ได้ ถูหญ้าไว้ ถูหญ้าก่อน อย่าเฮ็ด เอาลูกเต้นไว้ ลูกเด้งไว้
นอนเบิ่ง นอนเบิ่งลูกหล่ะ
ห่วย
นอนเบิ่งลูกหล่ะ
ห่วย ห่วย อย่ายัน
ยิ้มหวานนะ นอนยิ้มหวาน
ตัวป่วนพี่น้องเอ้ย
ได้ ได้ ได้อยู่ดอกห่อข้าวสากนะ
อยากได้บ่ หมากมังคุด กินบ่หมากมังคุด ร้องเพลงให้ฟังแหน่ เอาเด้ง เด้ง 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 สิเล็บอีกแล้ว ทาสิเล็บ
โอ้โห
มาพี่
ปูให้แห้ง
ห่อเขาแหละจังทา นี่ว่าเป็นช่างสีเล็บ
เด้ง เด้ง
ทาแต่สีเล็บบ่มีเอาเงินมาจ่ายนี่ สีเล็บมันมีแต่เอาไป
เด้งละพ่อลูกละ
ตากล้องก็คือบ่เว้าอีหยัง
บ่สำบายพี่น้องเอ้ย นอนดึกเมื่อคืน
ตากล้องง่วงแฮง สิหลับไม่หลับในแล้วบ่น่ะ ใน
ไปเฝ้าโต่งพี่น้อง นอนดึก
อย่าเคาะ มันสิแตก เอาเต้น เต้นดู เอ้ย สิได้ เต้น เต้น
เต้น เต้น เต้น
เด้ง เด้ง
เต้นให้ไอ้โจ้
เด้ง เด้ง เด้งดูท่าให้
งาม
มาถ่ายมา
มักบักสีเล็บพี่น้องเอ้ย มักแท้ๆ สีเล็บนะ
โอ้ แต่สีเล็บมาให้ทาให้อีก ใช้เงินมาจ้างนะ ใช้เงินเด้
ใหญ่ขึ้นมาเป็นกระเทยแท้ๆ พี่น้อง
เพื่อสิคู่อันพี่น้อง
มักทาแต่สีเล็บ
ใส่ทุกสิ่งทุกอย่าง อีหยังก็บ่มีเนาะ เทื่อนี้เครื่องบ่ครบ หมากถั่วดินก็บ่มี หมากกระบกบ่อึดก็บ่เก็บ มาสาวทามา ทั้งเสริมสวยทั้งห่อข้าวเนาะ มาเอื้อยทาให้มางามๆ มา สิเอาไปทาให้ไผซะ ทาเอง
แอ ทาแอ
ทาตีนตัวเองนี่ ผีบ้าได้สิมาทามือเอื้อย
ตัวป่วนนะ ตัวป่วนลำให้ฟังนะพี่น้องเอ้ย
ของไผสิอยากทาให้หมู่ มือหมู่งามเลยเฮ้ย
ทาตีนป้า
ทาตีนป้าไป
ทาเล็บให้ป้า มา มา เออ ทาให้ป้าเด้อ
โจ โอ้ย
นี่
ทาให้โจพุ้นลูก
นี่
ช่างทำเล็บ
ทาเข้าไป เขาบ่ให้ทาก็ไห้พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เนี่ยเจ้าแม่นหยังพุ้นน่ะ
ซี้นได้ไหม
โอ้
ใส่แล้ว
ใส่แล้ว
เจ้าแม่นหยัง
ปลาเด้ กบเด้
ใส่แล้ว
โอ้ย
โอ้ย
เอ้ย
งามแล้วบ่
โอ้ย เห็นเอื้อยเป็นช่างสิเล็บเลยอยากเป็นนำบ่
ฮะ จักแม่นหยังพี่น้องเอ้ย
ขัดนะกระตานะ
แม่นหยังอันนี้ คือลูดขี้ลีด
ขี้เล็บ
ถ่ายกับตัวเองบาดนี้ โอ้ย โอ้ย ยังแต่ห่อเมี่ยงบาดนี้เนาะ ห่อนี่แม่นแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
มาขัดใส่กัน
มีแต่สิเอาไม้ขัดบาดนี้ โอเคพี่น้อง มาฮอดนี้เฮาก็ได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อพี่น้อง ส่ำนี้แหละพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบายไหม
ส่วนคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี อ่ะ จูบลา
สบายดีพี่น้องดู
จูบลา จูบลา จูบ
บ๊ายบาย
จูบลา บ๊ายบาย
จูบลาดู โอ้ย
บ่อยากกินขนมติ บ๊ายบาย